สตรอเบอรี่ สามสิบสององศาโคตรร้อน โอ้โห
左側です。南海線はお乗り換えです。三国ヶ丘を出ますと、次は大鳥に停まります。
โอเค เรามาถึงสนามบินแล้ว โคตรไว เดี๋ยวไปหาพวกพี่อาร์มก่อนมันอยู่ตรงตรง เดินไปฝั่งโน้นแล้ว โอ้โห เดินไม่รอ
สวัสดีครับนักท่องเที่ยว Wanderer Welcome to World ครับไม่ใช่แต่แวกตก
โอเคไหม
ไหนนักเดินทาง
เฮ้ยนักเดินทางว่ะ
ไปแอแท็กหน่อยเต้
ไอ้แรก
โอเคเอาดิจัดเลย
เราออกกี่โมงนะ
ไม่รู้ยังไม่ได้วางแผน
ทุ่มเท่าไหร่นะ ทุ่มเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าหมายถึงว่าอันนี้คือเครื่องบินแบบออกแล้วนะ เราไป
ทุ่มสี่สิบห้า
เราไปกะทุ่มสี่สิบห้าไม่ได้เราต้องไปถึงที่นั่นประมาณหกโมงครึ่ง
หกโมงหน่อยๆ เราต้องไปฝากของแล้ว
เออ
หกโมงเกือบเกือบครึ่งเหรอหกโมงครึ่ง
อันนี้กี่โมงแล้ว
อันนี้บ่ายสามครึ่ง
โอ้แม่ yes
โอ้แม่
ไม่ลงเผื่อเวลาไปวากายามะไง
มาถึงไวจัด โอเค เราเข้ามาข้างในแล้วนะ มัน ข้างนอกร้อนจัด หิวหิวไปกินอะไรกันมา ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไหนมันเต็มเหรอ
ไม่ไม่เต็มหรอกแต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องมานั่งกินอ่ะถึงจะมานั่งได้
อ๋อ いただきます
เป็นตาแซ่บไก่
เฮ้ยอร่อย
จริงปะ
นี่เนี่ยอร่อย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งมา
ไก่อัพมา
อร่อยอร่อย
โอ้โหตี
国際空港をご利用くださいまして誠にありがとうございます。このバスはだいにターミナルビル行き連絡バスでございます。運行中、やむを得ず急停車することがありますので、お近くの手すりやつり革などをお持ちください。また、バスの揺れによりお荷物が動いたり、電
มาถึงแล้วありがとうございましたอ๋อถึงแล้ว Terminal สอง เฮ้ยอันพี่อันนี้มันมัน
ในประเทศใช่ไหม
ในประเทศเนี่ยมันต้องส่งลงให้ถึง อ๋อเนี่ย อันนี้มันในประเทศ
จะไปไหน ฮอกไกโดเหรอ
เออ โอกินาว่าก็ได้อยากไปใต้ใต้
แม่งเอ้ย เกือบไปต่างจังหวัดแล้ว ก็
มันน่าสอง
อยากพูดเหมือนพยาบาลเลยอะ โอเคอันนี้อินเตอร์
วันนี้ใครเต้น
อ๋อมาถึงแล้ว เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ไอ
หกโมงยี่สิบห้า หกโมงยี่สิบห้าตอนนี้ อืมหกโมงยี่สิบห้าอีกประมาณชั่วโมงใช่ไหม
เราเกตแปดสิบเจ็ด
ชั่วโมงหนึ่งมั้ง
อันนี้เกตสามร้อยหนึ่ง
โอ้แม่
อ๋อต้องต้องเดินกี่ร้อยไมล์
ไปงั้นเราเดินไปด้วย
เราเดินไปด้วยกันเดี๋ยวมันไม่ทัน
นี่เอามาชอบ
เอ้ย
บุหรี่ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
ยังมันรู้เยอะมั้ย อะไรนะพี่ ไม่รู้ว่าถ่ายไปแล้ว อันนี้เราก็ผ่านตมมาแล้วนะเนี่ยตอนนี้ โอ้คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย
เงินทั้งหมดนี้เป็นของพี่
ไม่ ไม่มีที่นั่งเลย ไม่มีที่นั่งเลย ไม่มีที่นั่งเลยครับ มีนอนพื้นด้วย <laughs> มีนอนพื้นด้วย
Taste of Japan
อะไรนะ
พ่อกับแม่
อะไรพี่
รสชาติในญี่ปุ่นไงเต้
โอซาก้าโกจิชุกโด โกจิ จิชุกโด โอ้ยซ้อมได้เลยเนี่ย หาหาที่โล่งๆหน่อยไหม ไฟมันบินตรงไหนวะ ไฟมันบินตรงไหนวะพี่แอม
อ๋อเนี่ย นี่ priority gate
ไฟมันบินตรงไหนเอ่ย โอ้แถวยาวมาก โอ้โห แถวโคตรยาวเลย พี่ โอ้โห โอ้ไปนู่น
เขากินกันเต็มที่มาก
เดี๋ยวได้เข้าหน่อย เข้าได้เลยเนาะ ไม่มีการเช็คอะไรข้างหน้านี้เนาะ ครับ เอ๊ แถวยาวมาก คือทุ่มสี่สิบห้านี่คือเป็นเวลาไฟที่ต้องบินแล้วอะแต่ตอนนี้ทุ่มสี่สิบสี่ ยังไม่บินเลยอะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยอะแต่เห็นข่าวบอกว่ามีพายุเข้าที่ไต้หวันนะนะ อาจจะทำให้ดีเลย์หรือเปล่านะไม่มั่นใจ แต่แต่ใกล้จะขึ้นเครื่องแล้วนะ เออ โอเค พอได้เห็นเครื่องบินละ วิ่ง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  อ๋อเห็นเครื่องบินไหม โอ้เพลียมากกว่านี้ ตากแดดตอนนี้ออน
現在、シートベルト着用サインが点灯しています。
ผมนั่งที่ไหนเนี่ย
着席されたお客様より順に、シートベルトを腰の低い位置で緩みのないようしっかりとお締めください。手荷物の収納にお手伝いが必要なお客様は、お近くの客室乗務員収納して
ต้องถามแอร์
พยายามใหญ่น่าจะน่าจะใส่ไม่ได้นะ
いただきますようお願いいたします。
เอาลงมาก่อน
Dear passengers, may we remind you that overhead compartment are shared space, and then water bottles and plastic bottles may leak due to changing air pressure
มันมีที่ปะ
and
อ๋อทำเล โอ้โหอยู่ตอนคือ แล้วไปต่อ ตอนนี้กำลังหากระเป๋าหาไม่เจอกระเป๋าอยู่ไหน แต่กระเป๋าหรืออยู่ตรงนี้นะ อ๋อนั่นไง M M ศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยของพีทเฟิร์สแต็ก กระเป๋าของเราอยู่นะ
อะไรวะ
อยู่จะ
มากันหมดแล้ว
เดี๋ยวเราไปลงข้างหลังให้กัน
โอ้ ใกล้ออกแล้ว ใกล้ออกแล้ว เจอพ่อแม่ไม่เจอพ่อแม่มาสี่ปี <laughs> เป็นไงบ้างเนี่ยคือไม่ได้คอเลยประตูที่สี่เนาะที่นัดเขาไว้นะ ประตูที่สี่นะ แล้วแล้ว เอานะไปเลย
ให้เหลือพื้นที่ให้เขาเลี้ยวเข้ามา
อ้าว อ้าวเป็นไงบ้างเนี่ย
อะไรบ้างก็
อ่า
โอ้ยาหมดหรือเปล่าเนี่ยกระเป๋าใหญ่เนี่ยเอากดยังไง
กดกด
กดทำไมไม่ลงอ่ะ เข้าอย่างนั้นเหรอแล้วเข้าได้เหรอเนี่ย
ต้องเอากระเป๋า
เดี๋ยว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 
แล้วก็
ของอาร์ม
แบบมันนั่งแบบไม่ได้นะแต่ว่ามัน
โอ้ตอบ
เออว่ะโทษทีนั่งได้แต่
ได้ดิ
เป็นไงกันบ้างล่ะลูกสบายดี
สบายดีพ่อแม่
จัง
สบายดีเปล่า
สบายดีสิ
คนเต็มบ้านเลยเนี่ย
คิดถึงคะน้าหมูกรอบเนี่ยที่ไหนมี พรุ่งเนี้ย
ดูดูดูร้านข้าวต้มอูแต่ว่าเวลานั้นก็ยกยกของลงอีกอ่ะ
ยกอะไร
เดี๋ยวก็เวลาลงอ่ะเอาน้องเต้ข้ามลงได้ไหม เดี๋ยว
น้องเต้ไม่ต้องลงแล้วมั้ง
บ้า
<laughs> เดี๋ยวเขากินเสร็จแล้วค่อยกลับ ใส่ห่อไปกินที่บ้านนะ
เดี๋ยว ลูกอาร์มกับกัสไปนอนห้องน้องเต้นะครับ
อืม
พี่ว่าไงนะ
ที่โกนหนวด
ที่โกนหนวด ว้าไม่ใช่
โลตัสน่องไก่
บ้าน บ้านใหญ่มาก <laughs> ดู บ้านแต่บ้านก็ไม่เปลี่ยนไปมากนะ
โอ้เปลี่ยนกล้องซะสวยแล้วเพิ่งเห็น โอ้โห พ่อเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
เออเนี่ยก๊อกในนี้
เต้กลับมาก็เปลี่ยน
นี่เต้นี่พ่อเพิ่งเปลี่ยนเมื่อก่อนไปนี่เองเนี่ยก็
เต้กลับมาก็ถึงเปลี่ยนแน่
เออพ่อเปลี่ยนให้
มันอ๋อมันเปลี่ยนไปใช่ไหมจะจำก๊อกเก่าไม่ได้อ๋อมัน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 โค้งๆเนาะก๊อกเก่า โอ้ยดูห้องครัว ห้อง
อะไรลูก อ๋อ เดี๋ยวน้อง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 เต้เดี๋ยวน้องเต้มาก่อนแม่
เฮ้ยดูบ้าน ไม่เจอรถนานเลย ไม่ได้กลับบ้านมาสี่ปีโอ้โหบ้านดูแบบ เก่าเก่ามาก เก่ามันเยอะเลย ดูดูรอบๆบ้าน เอ ส่วนนี้เป็นตู้ซักผ้า ยังเก่า ไม่มีอะไรมั้ง